คอย
บอกกิน
นี่นะไปกินไปกิน
หนาคนนี้นั่งน้ำ
อ้าว มันตัวได้เรา
มันตัวนี้
ลองดม
มือหนึ่ง
เอ๊ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินเหล้ากินเหล้า สบายดีเด้อมีกินเหล้าเด้อกินเหล้าเด้อ เหล้าแก้มหอย ไปคอยนั่น
เอ๊ะ เอ๊ะ มามาพี่พี่น้องมากินเหล้าน้ำกัน เย้ แต่กินเหล้าเนี่ยกินเหล้าเด้อเนี่ยสักประมาณซัมนี่เด้อ กินเหล้านำกันเด้อพี่นาง กินเหล้านำกันมาแม่ แต่เหล้ากินเหล้า
กินเหล้าเด้อกินเหล้า กินเหล้ากินหอย กินหอยเด้อ
เอาแล้วหมดแล้วยกยกเอง อันนี้มัน
กินเหล้าเก็บหอย
ขอเห็ดเลยขอเห็ด
กินแล้วไปทักแก
อืม เหรอ อันนี้สิ
อีชื่อมาเงินหลายกระเป๋าอีชื่อเราให้กิน
ให้มันให้มันคือแบบ
น่ะ
ปลามันแห้งแบบนี้ กินหอยกินหอยตัวกับ
กินหอย
หอยแก้มเราวะสิ
หอยแก้มเราเนี่ย
เจ้าก็นึ่งข้าวอ่ะ
ฉันบอก
เจ้าก็นึ่งข้าว
ชอบ
เจ้าก็นึ่งข้าว ไอ้ยัง อ่าบุญหนึ่งเอาข้าวซ้ำมากิน เอาบุญหนึ่งเราเอาข้าวซ้ำมากิน
แค่
คือหมูหุ้มเราก็ได้คือ
กินหอยเหมือนกัน อีบุแซ่บ เนี่ยกินหอยน้ำกัน อืม อาหารคอแดง อ้าวพวกเรา
เราคอยเบิ่งนะคนคือกินนะดมเบิ่งดู
เอ๊ะ
บ่ลองดมเบิ่ง
เรากินเจ้าพวกกินตัวนี้ เจ้าพวกกินตัวนี้ เจ้าพวกกินตัวนี้ เจ้าพวกกินตัวนี้
เดี๋ยวอยู่นี่
เอามากิน
เนาะ
ไม่เอา
นะ เออ เอา
อ่านลบของโทรศัพท์อันนี้
ไม่กินเหล้ากินเหล้า
เอาบอกเข้าไปนี่ เข้า
เฮ้ยเฮ้ย นี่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 อ้าว กินเหล้าซ้ำซ้ำซ้ำ
สบายดีเลยแม่สบายดี
สวัสดี กินเหล้านำกันเด้อ เย้ ระวังมอดกล้องปั่นนี่ สามสิบนาทีแล้ว
มาก่อน
มาจัง
ครับ
แอบเดียด ยังไป
กินหอยกินหอย
พวกหนูหมอเราไม่สนใจเลยนะกี้นะที่ดานก็
ไม่อยาก
เฮ้ยมันกินเป็นโคตรบักอ้าย
ไป บักข้าวนี่ น้ำตายเลยอี
ได้กินอันนี้นำกัน นี่ เห็นบ่
มันต้องมือแล้วไปคันกองกบ
ข้าวพ่อเพิ่งไปใส่
ไปนอนแล้ว
ตัว
ถ้าดวงเพียงจันทร์
ลงยิงตัน อ้าว เอาไปซากเรา ว่าต้องมีกิน
แบบนั้นเนาะ
มันมีอย่างมันบริบากแล้ว
อุ้ย กินเหล้ากินเหล้า เงินล้านกระเป๋าอีซื้อเหล้าให้กิน มา
ปิดคลิปแล้ว
บา
จับมานะ
ย
จับมาก่อน
บา ย พี่น้อง
อ่ะ บาย
บายไปก่อนเด้อ
บายบายไปก่อนเด้อไปกินเฟออยู่หลวงพระบาง
แล้วพาบางเด้อทนนี่แหละไปบายมื้อหน้าเจอกันใหม่
อืมหมดเลย เออสร้างเบานี่ ไปเลย เลย หมดเลย